ก็ได้กำไรค่ะ จริงไม่จริง นั่นคือวิธีการสั่งจิตนะคะ รูปแบบหนึ่งของครูสิตาค่ะ เช็คอารมณ์ตัวเอง อารมณ์คือพลังงาน อารมณ์คือพลังงาน อารมณ์คืออนาคต อารมณ์คือพลังงาน อารมณ์คืออนาคต เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถรักษาระดับพลังงานของปัจจุบัน หรืออารมณ์ณปัจจุบันได้ อนาคตเรามันจะถูกการดึงเข้ามาใหม่นะคะ นี่คือกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งจักรวาล ประจุไฟฟ้าในตัวเรามันจะปล่อยสารชนิดหนึ่งนะคะไปจับขั้วกันค่ะ มึงปล่อยลบ มึงปล่อยลบ จับลบ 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 เรื่องราวลบๆบัดซบจึงเข้ามาตลอด ปล่อยบวกเหรอ บวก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  ดึงบวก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 เข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตบวกบวก คุณต้องเป็นคนที่ปล่อยตัวเอง ตัวเองตีซะเป็นสนามไฟฟ้าแม่เหล็กขนาดใหญ่ ที่กำลังปล่อยสัญญาณส่งสัญญาณตลอดเวลา แต่เราจะปล่อยสัญญาณอะไร บวกลบ บวกลบ ชีวิตก็บวกลบ บวกลบ ขึ้นลง ขึ้นลง แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีกราฟชีวิตขาขึ้นตลอด ต้องปล่อยบวกให้ได้ตลอดค่ะ คนเรามันจะบวกได้ตลอดเหรอคะ มึงยังคิดลบได้ตลอดเลย ถ้ามึงคิดลบได้ตลอดได้ มึงก็ปล่อยบวกได้ตลอดได้ นั่นคือสิ่งที่ครูสิตาคิดค่ะ เลือกจะเป็นเสาส่งสัญญาณด้านบวกเท่านั้น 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 you know มึงไม่ทำเรื่องของมึงชีวิตมึงไม่ใช่ชีวิตครูค่ะ